อักขระอาคมหรือการสักยันต์เนี่ยหลวงตามันมีพลังงานในยันต์ใน ที่
ทุกก็สักได้
สักยันต์นะ
ใช่ สักให้ใครก็ได้ โดยกำลังจิตเราเนี่ย กับอาคม คำว่าอาคมคือบาลีนั่นแหละ
ครับ
แต่หลวงพ่อท่านบอก เองไม่ต้องใช้บาลีก็ได้บอก เองก็สักไปเหนียวหนังเหนียวเนื้อเหนียวกระดูก แต่จิตเองต้อง มั่นคง
อ่า
สักเข้าไป
ครับ
รูปนาม
ครับ
ใช่ไหมเรามีรูปนาม
ครับ
และไอ้คนที่สัก มันก็ต้องการเหนียวใช่ไหมล่ะ เองก็อธิษฐานเลย เหนียวหนังเหนียวเนื้อเหนียวกระดูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
อืม
แล้วแทงดู
เรียบร้อย
<laughs> ประมาณนั้นแหละ มันมีลูกศิษย์ท่านไว้
ครับ
สมัยก่อนเนี่ย ลูกศิษย์ท่าน เรียนเกษตรเขามาจากสุภรัตน์เขาเป็นอาจารย์ไง
ครับ
เขาพาลูกศิษย์ มาฝึกกับหลวงพ่อ มาสวดมนต์นั่นแหละ สวดพุทธังสรณังคัจฉามินะกรรมพระแล้วก็สวดนะ ท่านให้จิตอยู่กับพระ เวลามีเรื่องท่านบอก ให้นึกถึงพระ
ครับ
ให้นึกถึงพระให้นึกถึงท่านน่ะ คือให้สวดมนต์แล้วน่ะ ให้เห็นแสงเท่าหัวไม้ขีดอ่ะ
อืม
เหมือนเราสวดไปแล้วมันแวบนั่นน่ะ
ครับ
คนเคยนะเนี่ย จำคลื่นนั้นได้ไหม คลื่นที่มันแวบนะมัน แวบนิดเดียวนะมันสว่างเหมือนน่ะ นั่นน่ะ อธิษฐานเหนียวได้เลยนะ
โอ้โห จุดนั้นนะฮะ
ใช่
อืม
กับเด็กเกษตรสมัยก่อนนะมันก็มีเรื่องกันนะกับโรงเรียนอื่นอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้นี่มันไปคนเดียว พวกนั้นเป็นสิบยังเอามันไม่ลงเลย
ครับ โอ้โห หลวงตาเคยอยากสักยันต์หรือหลวงตาสักยันต์ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีรอยสักยันต์เลย
ไม่มีมาเจ็บ หลวงตาเคยไป
มันเจ็บ
ตั้งใจไปจะ ศึก จะไปสักยันต์สมัยก่อน
อาจารย์
อำเภออะไรอ่ะ
เพชรบุรี
บางกอกน้อยเนี่ย
อ๋อ
เขาจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์แลที่เพชรบุรีนะ หนุมานหาวไปดาวไปเดือนนะตุ ข้างหลังอ่ะ
ครับ
แล้วสวยด้วยนะมี9ตัวนะตุ
หนุมาน9ตัว
รอบเลย
ครับ
ตัวละตัวใหญ่เนี่ยอยู่ข้างหลังเลย
ครับ
หาไปดาวไปเดือน
อืม
นักเลงรุ่นเก่าเลยแถวบางกอกน้อย ลูกศิษย์หลวงอาจารย์แลทั้งนั้นนะ
ครับ
เป็นฆราวาสนะฮะ หลวงตาก็ตั้งใจมีเพื่อนอยู่เนี่ยนะหัวหินเนี่ยนะ <laughs> จะไปสัก ก็ไปกินนั่งกินเหล้ากันใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันกินแล้วมันก็สาดไปข้างหลังตุ
สาดไปข้างหลัง
มันให้ลิงกินก่อน
อ๋อลิง
แล้วมันกินที่หลัง
ฮะ
หมายถึงว่าสาด ไอ้
เป็นอันรู้กัน
ลิงแล้วก็
ครับ
เทให้ลิงกินก่อน
อืม
เวลามันเมาเป็นไงรู้เปล่า ก็รู้อยู่แล้วว่าแถวนั้นต้นสนมันเยอะ
ต้นตาลต้น
โอ้โหมันวิ่งขึ้นต้นสนน่น
อะไร
เขย่าโยโยโยอยู่นั่นเอาหัวลงมานะ เสร็จแล้วมันก็มาเล่นกับหมา
<laughs>
มันมา
โอ้โห
คิดไปคิดมากูไม่เอาดีกว่า
<laughs> แต่สักแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
กูเป็นมนุษย์เนี่ยกูจะเอาสัตว์เข้าไปในร่างกายกูนี่มันไม่ได้แล้ว ก็เลยไม่ได้สัก
โอ้โห
แล้วอีกที <laughs> เพื่อนไปสักเสือเพ่น ตุ
พลาดเลยใช่ไหมโอ้โห
ทีนี้กระดูกอะลองคิดดี
ครับ
เกือบอาทิตย์ยังไม่เสร็จเลยเสือตัวเดียวนะ
คนสักเพนก่อนนะ
ไม่ใช่ มันเจ็บต้องหยุดไง หยุดสักก่อน ถ้าไปกินเหล้ามาสักเอ้าเลือดมันก็เยอะอีกอ่ะ
โอ้โห
โอ้มันยากนะจูสักไม่ใช่ง่ายๆนะอย่างเนี้ยเต็มตัวเลยสมิงเนี่ย
อื ม ฮะ
เห็นไม่ได้นะเนี่ย
เห็นเข็มไม่ได้ใช่ไหม
ต้องรีไปสักเลยอ่ะ
โอ้
เห็นอาจารย์สักที่นะ
อืม
ถามจริงๆเจ็บไหม มันความพอใจความยินดีเขาจะเนี่ย
อ่าครับ
นะความพอใจ
อืม แล้วที่โบราณนี่เขาสักที่ทหารเขาไปรบราฆ่าฟันกันแล้วเขามีอักขระพวกนั้นนะครับหลวงตา
มันยิงไม่ออกจริงๆนะตุ
ที่เวลาตายแล้วเวลาเขาเผาอะแล้วไอ้ที่ยันอักขระแล้วมันไม่ไหม้อะฮะ
โหประวัติที่วัดป่านี่ไง
มันป่าไหนฮะ
เมื่อป่าดาดาพิรมเนี่ย
อ่า
เมื่อ20 ปีก่อนนะ
ครับ
ตอนนั้นหลวงตาย้ายมาที่ถ้ำแล้วมาอยู่แล้ว3 ฟืนนะทุ
อืม
พื้นเป็นคันรถเนี่ย ไม่ไหม้เลย
โอ้โห
คนเท่าสักไง
ครับ
โอ้ จะทำยังไง จะต้องไปหาเพื่อนเขาอ่ะ เพื่อนรุ่นเดียวกันอ่ะมาแก้ตรงเนี้ยมันถึงไหมอ่ะ
เขาแก้กันยังไงฮะ
ไม่รู้เขาใช้อาคมอะไรไม่รู้
อ๋อ ครับ
มันเป็นของแก้ของนี่พวกนี้เหมือนกัน
ของแก้ของกัน
เหมือนยาสั่งเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าแก้ได้เนี่ยไม่ต้องไปอะไรเลยกินแล้วก็หายแล้ว
โอ้ อย่างเรื่องของภพภูมิเนี่ยหลวงตา ภพภูมิเนี่ยเขาเรียกว่า